ไปค่ะ รอรถอยู่ตรงนี้ดีกว่า ที่นี่ก็คือนิวเจอร์ซีย์นะ จะนั่งจะนั่งไปกลับไปที่ยูเนียนสแควร์ เกิดอาการเมารถ ตอนนี้จะอ้วกอะ อยู่ตรงอกอะฮะ ไอ้มึงกูลงมาแล้ว กูแบบ จะอ้วกอะเขาขับแบบ กระตุกมาก ตอนนี้อยู่ Union Square ที่บอกว่าจะกลับมา ก็คือมันสวยดี อันนี้ก็น่าจะเป็นไอ้นี่นะ Union Square Park ปะเนี่ย เอ๊ะมีตลาดด้วย ดูดิเห็นปะ ตลาด นี่หมาน่ารักอะ ผู้ชายก็น่ารัก <laughs> เจ้าของหมาก็น่ารัก อ่ะ สกูตเตอร์หนึ่ง โอ้ยผู้ชายน่ารักดี จะมาไนกี้เจอแล้ว อยู่ตรงนั้นไงเห็นไหมทุกคน ไหม โอ้ต่อก็ได้ ไม่รู้จะได้ไหม จะอยากได้รองเท้าสักคู่ โอ้ยหมาน่ารักอ่ะ น่ารักจังเลย นี่ได้เข้ามาแล้ว เหมือนเขาได้ยินความดีใจ อุ้ย It's nice. ชอบที่นี่ I love ก็ซื้อไปเลยสิคะ แปดสิบห้าดอลจ้า ถูกเวอร์ มาลดสิบห้า บายจ้า เออ หนัก ยูทูบ หนักเวอร์แม่ กลับดีกว่าหมดตังค์แล้ว เฮียได้มาจนได้ คือแบบไม่มีตังค์แล้วนะ แล้วก็ยังจะซื้ออีก ไม่มีจะกินแล้วเนี่ย มึงบังเอิญกูเดินเจอ กูอยากจะมา แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอไง ใช่อันนี้นี่น่ารักจัง อุ๊ย ดูดีใจอ่ะ อยากมานานแล้ว ตังกูหมด กูอยากได้ อุ๊ย ทุกคนดู ปากกา อันนี้แปดดอลเนี่ย สวยมาก แล้วก็อันนี้ เออ โอ้โห made in ไต้หวันจ้ะ อุ๊ย อันนี้กี่บาทอ่ะ กูอยากได้ สิบดอล สิบดอลเท่าไหร่วะ สามร้อยหรอ ไม่รู้นะพูดถูกไหม กูตีเป็นเงินไทยหมดอะตอนเนี้ยจน เฮ้ย กูอยากได้กระบอกน้ำกระบอก กระบอกน้ำยี่สิบ โอเค ไปดูฝั่งนี้ อุ้ย กูต้องได้สักตัวแล้วแหละ อุ้ยอยากได้อ่ะ ตะดึงตึงตึง เพิ่มดิ ดีมาก โอ้โห อยากมีเงินเยอะๆ แล้วก็ซื้อให้หมด อุ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ อ๋อ ถ้าใส่ถุงมือ ไป คาถามาแล้วค่ะ เอสเปรสอะไรก็ไม่รู้ ท่องไม่เป็นอ่ะ โอ้ เป็นสุนัข It's a dog โอ้ โอ้ยแมงมุม หนูหนู อ่า ไหนดูแฮร์รี่พอตเตอร์ดิ เอสเปรสโต เฮอร์ไมโอนี่ น้องน่ารัก Oh dear It's cute. It's pretty. อันนั้นเฮอร์ไมโอนี่อันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ เขาก็เสกอยู่นะเฮ้ยดี ดูกันต่อ อันละสี่สิบดอล ไม่มีตังค่ะ ถ้ามีตังจะซื้อนะคะ อุ๊ย เราจะ เราจะกินคราฟต์เบียร์วันนี้ต้อง complete จ้ะ อันนี้สี่สิบดอลลาร์ นี่เป็น อุ๊ย ของกิน เห็นปะ ไม่ไปแล้วร้านอาหารไทยอยู่ในนี้แหละ อันนี้เป็นไอ้นี่ปะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกไม่ถูกอ่ะ เออ butter beer เขาเรียกว่า butter beer โอเค เฮ้ย มีชั้นล่างด้วย เปิงเด้อ อันนี้มีหมวก มีเทียนหอมด้วย โอ้โอ้โอ้อันนี้น่ารัก จะให้อดใจได้อย่างไรนี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ อยากได้อ่ะ สิบดอลทุกคน เอาตัวบอ อุ้ย กูขี่กลับบ้าน ทุกคน ไม้กวาดพื้นหรือเปล่าเราเล่น ขี่กลับบ้านดีกว่าไหมเนี่ย อุ้ยน้องน่ารักมากเลย แต่ว่าถ่ายไม่ได้ ต้องให้เกียรติเขา โอเค มันจะมีเด็กนะ เราก็จะไม่ให้เห็นหน้าเด็ก นี่ เพราะว่ากูพูดเยอะไปแล้ว โอเค ใส่ก่อน จะเป็นแม่มดวันนี้ เห็นไหม น่ารักว่ะ มีชั้นล่างด้วย จะลงไปดูชั้นล่าง เฮ้ยรองเท้า นี่นะคะ กูจะใส่ เอาทุกอย่าง วันนี้ขอใช้ชีวิตเวลาขอใช้เวลาอยู่ที่นี่ นี่ เราจะมากินอันนี้กัน กูเขินอีกแล้ว ห้องไหนนะ Hello. Uh, can I have ice cream?
A butterbeer? Ice cream. Ice cream? And and butter beer.
So both?
Yeah. สองอย่างไปเลยค่ะ กี่บาทนะยี่สิบ
Will that be to stay or to go?
เออ here.
Can I see your vaccination card?
Oh, vaccine in in my hotel. In โอ้โอ้ยใครจะกินในร้านต้องฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มกันเด้อแล้วก็ต้องโชว์หลักฐานด้วย ดูของอันเลย ถือไหวไหมนี่ Thank you. น่ารัก กินสองไปเลยค่ะ วิถีคนอ้วน โอเคทุกคน ก็คือว่าใครมากินในนี้ต้องฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็ม คือวิถีคนอ้วนกูกินสองอัน เยอะ โอเคเดี๋ยวชิม นี่เอออันนี้คือไอติม โอ้ครีมครีม กินไม่หมดอ่ะ ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ ความจริงอ่ะ เอาจริงว่าแค่แค่อันนี้ก็พอละ เนี่ยไอติมไม่ต้องหรอก อุ้ยเยอะ โอ้ยทุเรศอ่ะ ดีนะพกเทชชู่ เพราะแบบกินทุเรศบ่อยมากอ่ะ ทุกคนมันไม่มีที่นั่งนะต้องยืนกิน นี่กินเหลือ กินไม่ไหวแล้ว ทิ้ง บาย เฮ้ยเกือบทิ้ง คือเขาให้เอาอันเนี้ยกลับบ้านได้เลยเว้ยเนี่ย เอามาเทตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็ล้าง ดีนะไปถามว่าคืนยังไง ฉันไปถามว่ามันคืนยังไง กะตอนแรกจะทิ้งไอ้ช่องรีไซเคิลแล้ว โอ้ยดีนะ เขาเดินมาบอก เห็นคนโง่ไง ขอบคุณนะคะ อุ้ยอุ้ยเยอะเกิน เช็ดแก้ว ทุกคนมันมีอย่างอื่นด้วย ถุงมือ ซื้อถุงมือดีไหมเนี่ย ว่าจะซื้ออันเนี้ย เท่าไหร่วะ ยี่สิบห้าดอล โอ้โห เมื่อเช้า สิบหรือยี่สิบดอลวะถุงมือจำไม่ได้ละต้องใส่หมวก อุ้ย เปิดเถอะ ไปไป อุ้ย โคตรได้อ่ะ โอเคไหม ไม่ไม่ค่อยเหมาะอ่ะ ไม่ค่อยคือกับหน้า กูลืมถุงไนกี้แล้วแบบว่ามันหายไปแล้วอ่ะ เกือบร้อยดอลลาร์ ทุกคนก็คือเราอ่ะ มาแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ป่ะ แล้วก็กินไอ้นั่นอยู่อ่ะ butterbeer แล้วก็คราวเนี้ยก็ ไปล้างแก้วใช่ไหม แต่ว่าแบบไม่ได้หยิบถุงไนกี้ไปด้วยอ่ะ แล้ว แล้วมันก็เราก็เดินไปเรื่อยๆใช่ป่ะ แล้วก็นึกได้ เอ้ย ลืม เดินกลับไปหายไปแล้ว ยิ่งไม่มีเงินอยู่แล้วของยังมาหายอีก ก็เซ็งเลยว่ะ แต่ว่าพนักงานเขาดีมากเลยเขาช่วยแบบไปดูกล้องดูอะไร แต่ตรงนั้นอ่ะมันไม่มีกล้องเว้ย เออ เขาก็เลยบอกเออ sorry นะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ความผิดเขาว่ามันความผิดกูเนี่ยแหละ กูลืมไว้ ก็คือจะแก้ปัญหาด้วยการกลับไปซื้อใหม่ ก็อยากได้อ่ะ ตังค์ก็จะหมด โอ้ยต้องแปดสิบห้าดอลแล้วไม่รู้รอบเนี้ยจะจะลดไหม เพราะว่า อันนั้นเหมือนแบบสมัครสมาชิกก็เลยลดไง เดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่า เออถ้าซื้ออ่ะ จะลดไหมสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค มันอยู่ใกล้กันมากเลย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ข้ามถนนไป โอเคทุกคนจะกลับไปซื้อ ให้รู้ว่าซื้อจริง แล้วดู โอ้ยเซ็งอ่ะ <laughs> จะร้องไห้ทำไมเป็นคนแบบนี้ คือแบบตั้งแต่มาเนี่ย ไม่ไม่อะไรหาย คือของหายบ่อยมาก คือ คือทำตัวเองอะไม่ได้โดนใครขโมยหรอก ทำตัวเอง บัตรรถไฟอย่างเงี้ย สามสี่ดอลใช้ไปสองรอบก็หาย รองเท้าเงี้ย ถ้าไม่ทิ้ง ถ้าไม่ทิ้งไว้อะหยิบมาด้วย มันก็ไม่หายหรอก โอ้ย กูนะ แล้วคนเยอะเลยเนี่ย โอ้ย ให้เขารู้ว่ากูทำของหายโง่จริงๆ โอเคมึงกูกลับมาถามเขาว่าถ้ากูซื้ออีกอะมันจะลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไหมเหมือนเดิม เขาก็บอกว่าลด เขาเช็คให้เมื่อกี้ แล้วกูก็บอกเขาว่าเออ กูโดนขโมย โอ้ยโง่จัง โอเคกูซื้ออีก เก่งจริง คนในใส่รองเท้าสองคู่ Thank you จะพูดขอบคุณ โอเค Yes. <laughs> Thank you, man. Have a good day. โอ้ ดึงนี่หวะ เฮ้ยกลับห้องดีกว่า จน